ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ก็ ไปลุยกันนะคะป้า
เตรียมย้ายฉัตรนะ
มอบหมาย สิ่งนี้นะคะ
ภารกิจวันนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหนนู่น
นี่
ตรงโรงจอดรถค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย้ายย้ายย้าย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
เตรียมย้ายฉัตร
ย้ายฉัตร
พี่ว่าไว้ตรงนี้
อีกสามสิบวัน
สิบหกชั้นฟ้า
ก็ได้ไหม ตรงนี้ก็ล่ม
อะไรมันมีสิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
อีกสามสิบวันจะถึงงานองค์ปู่แล้วนะฮะ
เอาใครจะ
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเร่งมือ
สิบหกใครจะสิบห้า
ไปเราไปเอาอันน้อยก่อน
ทำนะฮะ
ไป
นี่ก็อีกหนึ่งงานที่ต้องใช้เวลาแล้วก็
อันน้อยสองอันได้อยู่
ความประณีตเนาะนะคุณผู้ชมนะฮะ
สองคน
พี่ไปพี่เอานู้นเหรอ
เออ
ไป
ไป โอ้โหยกมือเดียวได้เลย แรงกลาม
ไม่ใช่เรา
เสือเราอันใหญ่เลยเสือจะเดินไปไหนนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามุนให้คอยข้ามก้อนแหม เดี๋ยวจะอย่าเข้าไปมันคิดโจ
ฮะอะไรนะป้า
มาทางนี้ศาสตร์ดีแล้ว
ของเราเอาแบบยาวเหรอ
ศาสตร์ เออ
ผมแบบยาวเนี่ยคราวที่แล้วเขายกกับลุงนะ
มันได้ยินมันเห็นหมดเลยเนี่ยมาทางนี้มา
คราวที่แล้วเขายกอันยาวกับลุงนะป้าเทบ้านจะจะได้หรือมันหนักนะ
โอ้ย ค่อยพลังยักษ์
เอาเหรอ
อืม
อ้าวนะฮะ ป้าเทบ้านบอกแกพลังยักษ์อ่ะ
ไป
สามคนดีกว่าป้าเทบ้านเอาไหน
เออสามคนก็ได้จ่ามาพอดี
อันยาวอันยาว นี่เหรอ เออเราพลังเยอะ
เออ
สิบหกชั้น
อันนี้หรือเปล่าที่หก
อันนี้ด้วยมันคู่กัน มันเท่ากันนะ สิบหกมีสองใช่ไหม แล้วก็เก้าก็มีสองใช่ไหม แล้วก็เจ็ดใช่ไหม
เออ โอ้ยค่อยไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวจริงเหรอ
หามหามสามคนนะ
หารสาม
ปัดปัดปัด อ้าวปัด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  ปัด
เราจะเอาเท่าไหนอีกที
หัวเข้าก่อนหัวเข้าก่อน
ปุ๊เราท่อนไหนที่เราไหวนี่ปุ๊นี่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 ท่อนนี้ท่อนนี้ปุ๊นี่ ปุ๊ต้องเข้าไปนู่นปุ๊ตรงนู้น
เดี๋ยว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  โอ้ยบุป่า เดี๋ยวเอ๊บ
อ๊บ
เดี๋ยวยกก่อนเด้ออย่าเพิ่งอย่าเข้าอย่าเข้า
เออเออ
เอาไป
เออ
เดี๋ยวไปออกจากวงตรงนี้
เออใช่
ไป
หมุนหมุนหมุน
หมุน
มันจะไม่ขวางทางตรงนู้นเหรอ เออ
เราจะตีโค้งจ้ะ
เออ
เอาตีโค้ง
พ้นไหม เอาไปสองคนไปที่บ้านไปช่วยจ่าไหม มันต้องเอาไปให้มันโผล่ไปอีกนิดนึงมันถึงจะพ้น
โผล่เข้าไปโผล่เข้าไปข้างนอก
เออ
โผล่เข้าไปเลย
พ้นเฮ้ยทีนึง
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องไปหรอกให้ชาติเขาเข้าไปแทน ยาวข้างนอกถูกแล้วให้สั้นเข้าไป
เฮ้ย
เอามาคืนไว้ริมนี้เลยริมเสานี้เลย
เอ๊ะ
ลงยังไม่ได้มันจะหัก ความสูงความชันมันไม่ได้องศามันไม่ได้มันจะหัก
อ่ะ
ยกขึ้นก่อนนะ นั่นละเออพยายามลงไปข้างนอก
ไปข้างนอกนี่แหละ
มันไม่มีทางเลือก
มันไม่มีทางเลือก
ทำไม
ระยะระระระยะตัวสูงต้องยกอันสูง
จ้า
อืม คนตัวเตี้ยสูงแล้วยกไม่ไม่ยกของสูงมันมันกระเทินกระเทินนะ
เออมันก็เพื่อนมาเพื่อน
ได้หรือเปล่า
ได้
เดี๋ยว เดินไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหนึ่งวง
อันไหน
วงที่ที่
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะแม่ดามาช้านะคะไป
ไม่ได้เรียกเชื่อมใหม่
เอาเข้าใน
เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวเอาไว้ปิดท้าย
ไหนยกอันไหน
อ๋อนี่ไงดาดาสั้นกับป้าเทบ้าน
เออเออ
เออไปไป
เออ มาจากเอ็มมาครับเสือ
เออจะเอ็มเอากับพี่เสือ
เพราะว่ามันใหญ่
อ่า
ยา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในไหม
โอ้ดาด้าใส่เสื้อสวยเนาะ
สวยไหม
เออ สามตัวสองร้อย
ไปยัง
ยาก
ไปยัง
ยังไง มันโดนหญ้าเกี่ยวไว้เหรอ
สามสี่สาม
หญ้าคุม
เดี๋ยว
หญ้ามันเกี่ยว
สามสาม
จะวงฉัด
สาม สามไม่พ้นสี่ สี่ เอา
ดาวเบียงไปเบียงไป
เอา เออเออ
ดาวเบียงไป
เออโอเคปุ๊นี่ออกยังไง
ดาวเบียงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาจุ
หญ้าเจ้าชู้
เออตัวสูงเออ พอดีเลยพอดีเลย พอดีเลย เออสามคู่พอดี
นี่มาตีโค้งนี่เลยนะ
เออ
โค้งทางนี้ โค้งวงใน
เอาได้เวลาสิบแคบ
เออทีนี้ก็จะได้ตัดหญ้าได้แล้ว
ไม่เอาไว้ตรงนี้อ่ะ
เออรังแตนจ้า
เฮ้ย
หนีแล้วมันหนีไปหมดแล้ว
เลือก เอาตรงไหนได้ เอาเสียบทะเลอร์ทะเลอร์ขึ้นไปนั่นแหละ
เสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านผู้ชม
เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะเอฟ ซี ท่านผู้ชม อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ย้ายฉัตร ย้ายฉัตรนะ เอฟ ซี ไป อ่ะป้าไปดูบ้านป้าอ้วนแล้วป้าไปดูบ้านป้าอ้วนแล้ว นู่นนะคะ นู่นนะบ้านป้าอ้วนก็กำลังต่อเติมใหม่ นะเดี๋ยวจะมีใครมา เอาดาด้ามาถึงก็เสร็จเลยเนาะ
เสร็จเลยได้ยกทันอันเดียว
<laughs> ได้ยกทันอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้แอนก็จะมาตัดหญ้านะเพราะว่ามันยาว
เราก็
<laughs> นี่นะคะ
ตัดหกต้น
ฉัตรหกต้น อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บผ้าตรงนี้นะปูเนาะ เออเราจะผ้าตรงนี้ตรงร่มนะ เอฟ ซี
โอเค
โอ้ย
นี่ค่ะก็
นะนี่นะคะเอฟซี
เตรียมสถานที่เย็บผ้า
เตรียมเตรียมสถานที่เตรียมสถานที่นะคะ
เตรียมสถานที่เย็บ
นี่ค่ะเราก็จะเรียบเย็บโอ้ยเย็บ เย็บ
เย็บฉัดเย็บฉัด
เย็บฉัดในร่ม
ป้า
<laughs> ผ้าฉัดนะ
ปีแรก
เออ
ปีแรกอยู่ตรงนี้ข้างศาลาหอพระ
เออ เออ
ปีที่สองลานหลวงปู่
เออปีที่สาม
ปีที่สามข้างออฟฟิศ
ปีที่สี่
ปีที่สี่โรงจอดรถออฟฟิศ
โอ้ปีสี่แล้วนะปีนี้นะ
เฮ้ย
เออ
พี่แอนก็มันไม่มีตัว
เอียง
เป็น
ไปแล้ว
แห้งแล้ว
โอ้โห วิ่งหนีก็ไม่ทัน โอ้
ระวัง
ย เอฟ ซี ถึงกับวิ่งกระยาเอาจับแล้วจับแล้วเร็วเอ้ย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 
ไปแล้วไง
วู้
เสือ
แตนแตน
เสื้อใหม่มาบอก
แต่ได้เย็บ
ฮะ
ไปออกเสื้อใหม่มาบอกลุง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ